สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการปฏิวัติมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับซึ่งการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยเป็นการปฏิวัติครั้งที่พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะอะไรกันเพราะว่าการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ครั้งแรกของโลกเลยซึ่งการปฏิวัติครั้งนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่เจษมั่วหรือเปล่าไหนเคยทำบอกว่าการปฏิวัติคอมมิวนิสต์จริงๆเนี่ยครั้งแรกมันอยู่ที่รัสเซียไม่ใช่เหรอกลายเป็นโซเวียตไม่ใช่เหรอแล้วมันจะมาอยู่ที่ฝรั่งเศสได้ยังไงกันหลายคนคงจะสงสัยกันแบบนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ขอไปเจาะเรื่องปรัชญาทางการเมืองหรือว่าอุดมการณ์ทางการเมืองมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเนี่ยจะทำให้คลิปเนี่ยเข้าใจยากและยาวเกินไปจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วกันนะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยจักรวรรดิฝรั่งเศสเนี่ยนะครับได้เคยมีสงครามกับอาณาจักรปรัสเซียนะครับหรือว่าเยอรมันเนี่ยแหละซึ่งเราเนี่ยจะเรียกสงครามครั้งนี้ว่า Franco-Prussian War นะครับในสงครามครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าฝรั่งเศสกับเยอรมันเนี่ยก็สู้กันนะครับเพื่อแย่งความเป็นใหญ่ในยุโรปและการแย่งบัลลังก์สเปนด้วยนะครับผมอ่ะก็รบกันไปรบกันมาใช่ไหมซึ่งก็มีอยู่ศึกหนึ่งเนี่ยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยเสียท่าให้กับเยอรมันและเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และผู้นำของฝรั่งเศสเนี่ยก็ถูกจับไปด้วยนะครับซึ่งผู้นำฝรั่งเศสในตอนนั้นเนี่ยนะครับคือจักรพรรดินโปเลียนที่สามคนละคนกับนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับอย่าไปจำสลับกันล่ะพอจักรพรรดินโปเลียนที่สามถูกจับไปเนี่ยเหล่าขุนนางเหล่าแม่ทัพฝรั่งเศสก็งงสิครับว่าจะเอายังไงกันต่อดีล่ะเราไม่มีผู้นำแล้วเนี่ยจึงได้เกิดการตัดสินใจนะครับว่าในเมื่อจักรพรรดิเนี่ยโดนจับไปแล้วใช่ไหมเราก็จะยุบนะครับจักรวรรดิฝรั่งเศสแล้วเปลี่ยนมาเป็นระบอบสาธารณรัฐแทนนะครับสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่สามเนี่ยจึงถูกก่อตั้งขึ้นมาแต่เหล่าสภาผู้นำเนี่ยนะครับก็ยังตัดสินใจว่าจะรบกับพวกปรัสเซียต่อก็คือยังไม่ยอมแพ้สงครามนั่นเองกองทัพปรัสเซียเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าเข้ามาลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับในเขตของฝรั่งเศสจนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถล้อมเมืองปารีสเอาไว้ได้นะครับด้วยความที่กำลังทหารของทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็น้อยลงทุกทีทุกทีทางการเนี่ยนะครับจึงตัดสินใจก่อตั้งกองกำลังรักษาดินแดนขึ้นมานะครับผมหรือภาษาอังกฤษเนี่ยคือ National Guard ซึ่งส่วนมากเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะมาจากชนชั้นกรรมาชีพพวกแรงงานนะครับชาวนาจับมาเป็นทหารให้หมดซึ่งจำนวนของกองกำลังเนี้ยก็ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยในปารีสเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีกองกำลังนะครับสองกองกำลังนั่นก็คือกองทัพฝรั่งเศสนะครับที่ประกอบไปด้วยทหารอาชีพกับกองกำลังรักษาดินแดนที่เป็นชนชั้นกรรมาชีพที่ต้องเกณฑ์มารบนะครับพอชนชั้นกรรมาชีพเนี่ยได้มีอำนาจมากขึ้นได้จับอาวุธได้กลายเป็นกองกำลังแล้วถูกไหมไอ้ National Guard กลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็ เริ่มเรียกร้องสิ่งต่างๆจากรัฐบาล ยกตัวอย่างเช่นนะครับการขอขึ้นค่าจ้างในการมาเป็นทหาร หรือไม่ก็นะครับขอให้คนของ National Guard เนี่ยได้มีที่นั่งในสภาบ้าง ซึ่งก็ได้เกิดการประท้วงขึ้นนะครับชาวบ้านชาวเมืองส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้าข้างกับฝั่ง National Guard นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นชนชั้นแรงงานเหมือนกันครับแล้วตอนนี้เนี่ยไอ้กลุ่ม National Guard เนี่ยนะครับก็มีความคิดที่สุดโต่งขึ้นเรื่อยๆนะครับออกไปทางซ้ายจัด ซึ่งอธิบายกันแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับมันก็จะไปทางสังคมนิยมนะครับหรืออาจจะมากไปถึงขั้นคอมมิวนิสต์เลย แต่ยังหรอกนะครับยังไม่ได้เกิดการปฏิวัติอะไรขึ้น เพราะในปีนะครับหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเหล่าผู้นำแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้ยอมแพ้ต่อพวกเยอรมันนั่นเองนะครับอ่าเมื่อจบสงครามแล้วเนี่ยนะครับบ้านเมืองก็กลับมาสู่สภาวะปกติ ก็ได้เกิดการเลือกตั้งเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าการเลือกตั้งเนี่ยฝั่งที่สนับสนุนระบอบกษัตริย์เนี่ยก็ดันชนะขึ้นมา นั่นเนี่ยนะครับก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยก็เกิดกลัวแล้วว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะกลับกลายมาเป็นจักรวรรดิหรือเปล่านะครับจะมีจักรพรรดิขึ้นมาปกครองอีกไหม ซึ่งก็เรียกได้ว่าความขัดแย้งภายในจริงๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นแล้ว จนมาถึงนะครับเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดแตกหักเลย นั่นก็คือการที่ทางการฝรั่งเศสเนี่ยนะครับได้เล็งเห็นว่าเออตอนนี้เนี่ยสงครามก็สงบแล้วใช่ไหมไม่จำเป็นต้องใช้ National Guard แล้วนะครับพวกนี้เนี่ยหมดความจำเป็นแล้ว ก็เลยนำกำลังทหารอาชีพเนี่ยหวังเพื่อจะไปปลดอาวุธนะครับเอาปืนคืนมาจากพวกชนชั้นกรรมชีพ แต่มีเลยครับว่า National Guard เนี่ยจะไปยอม ถ้าเกิดยุบ National Guard ไปแล้วเนี่ยอำนาจทั้งหมดเนี่ยก็จะคืนสู่พวกชนชั้นสูงอะสิหรือไม่ก็ระบอบจักรวรรดิเนี่ยอาจจะกลับมาอีกก็ได้ จึงได้เกิดการหยิบอาวุธจับปืนขึ้นต่อสู้กับกองทัพของทางการนั่นเองนะครับผมซึ่งชาวปารีสส่วนมากเนี่ยนะครับก็เข้าร่วมกับกองกำลัง National Guard ในการต่อสู้กับรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับซึ่งสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยฝั่งรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วก็ต้องถอยออกไปจากปารีสนะครับรัฐบาลอะไรต่างๆ กองทัพเนี่ยก็ต้องหนีออกมาจากปารีสนะครับถอยไปตั้งหลักที่เมืองแวร์ซายพวก National Guard เนี่ยนะครับก็ได้ถือโอกาสสถาปนานะครับรัฐบาลของตัวเองขึ้นมานั่นก็คือรัฐบาลที่มีชื่อว่าปารีสคอมมิวนนะครับซึ่งภาษาไทยเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าผมหาคำแปลได้มาหลากหลายจริงๆเลยแต่ว่ามีอันนึงเนี่ยที่ค่อนข้างจะตรงนะก็คือคณะกรรมการแห่งปารีสนั่นเองนะครับแต่ให้จำเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าปารีสคอมมิวนจะดีกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับนับว่าเป็นเหตุการณ์ปฏิวัติครั้งที่สี่นะครับของฝรั่งเศสเลยโดยที่สัญลักษณ์แห่งการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยนะครับก็คือธงธงสีแดงนั่นเองซึ่งก็เรียกได้ว่ารัฐบาลของปารีสคอมมิวนเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับคนจากหลายฝั่งความคิดมากๆเลยนะแต่ส่วนมากเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าจะเป็นทางฝั่งซ้ายจัดนะครับซึ่งรัฐบาลนี้เนี่ยก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นในวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองเหล่าคณะกรรมการหรือสภาเนี่ยนะครับก็ได้ถูกเลือกมาจากกลุ่มกรรมอาชีพต่างๆในปารีสประกอบเป็นสภาเล็กๆขึ้นมา ซึ่งนะครับรัฐบาลของปารีสคอมมิวเนี่ยไม่มีนะครับผู้นำที่เรียกว่าเป็นผู้นำที่ชัดเจนพอไม่มีผู้นำที่ชัดเจนเนี่ยนะครับแล้วต่างคนก็ต่างความคิดเนี่ยการตัดสินใจของรัฐบาลนี้ต่อไปเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มจะเจอทางตันแล้วนะครับว่าสรุปเนี่ยอ่ะเราตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วเราจะเอายังไงต่อล่ะเราเนี่ยจะไปจัดการกับฝั่งสาธารณรัฐเลยดีไหมหรือเราจะไปเริ่มต้นการปฏิวัติยังพื้นที่อื่นๆในฝรั่งเศสดีหรือเราจะกันกรุงปารีสก่อนดีละเอาทีนี้เอายังไงดีล่ะครับต่างคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันนะครับด้วยความที่มันเนี่ยไม่มีแนวทางที่ชัดเจนยังไงล่ะครับแล้วก็ไม่มีตัวอย่างด้วยว่ารัฐบาลที่เป็นรูปร่างแบบนี้เนี่ยควรจะทำยังไงต่อฝั่งของปารีสคอมมิวนเนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเอาล่ะถ้าเกิดเราอยู่ในปารีสต่อเนี่ยเราเนี่ยสุดท้ายก็ต้องโดนนะครับโจมตีจากฝั่งของรัฐบาลฝรั่งเศสเองและฝั่งของเยอรมันด้วยทำไมเยอรมันถึงยังอยู่ล่ะครับเพราะว่าย้อนกลับไปเนี่ยในสนธิสัญญาเนี่ยนะครับระหว่างปรัสเซียกับฝรั่งเศสเนี่ยทางฝั่งของฝรั่งเศสโดยเฉพาะนะครับปารีสเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่จ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามให้ปรัสเซียเพื่อแลกกับการที่ปรัสเซียเนี่ยจะไม่บุกเข้าไปโจมตีปารีสนั่นเองนะครับแต่ว่ารัฐบาลฝรั่งเศสก็จ่ายไม่ได้ไงเพราะว่าตัวเองก็ถูกขับไล่มาจากปารีสเหมือนกันฝั่งของรัฐบาลปารีสคอมมิวเนี่ยนะครับก็ไม่ได้จ่ายเลยทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วนะครับว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยใครจะเป็นคนมาตีปารีสก่อนพวกชาวปารีสเนี่ยนะครับจึงตัดสินใจว่าเอาละถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัดสินใจแล้วเราเนี่ยไปบุกพระราชวังแวร์ซายกันเลยดีกว่าไปจัดการกับพวกสาธารณรัฐก่อนแล้วค่อยมารับมือกับพวกเยอรมันทีหลังก็ได้บุกไปนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าฝั่งของสาธารณรัฐเนี่ยก็รวมพลนะครับเตรียมกำลังมากพอที่จะสามารถต่อกรกับชาวปารีสได้แล้วการบุกไปที่แวร์ซายเนี่ยนะครับจึงล้มเหลวก็ต้องถอยทัพนะครับกลับกันมาตั้งรับที่ปารีสพอเห็นทางฝั่งรัฐบาลปารีสเสียเปรียบแล้วเนี่ยนะครับฝั่งของรัฐบาลสาธารณรัฐเนี่ยก็ยกทัพนะครับกลับมาตีกรุงปารีสคืนแล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์นองเลือดที่รุนแรงที่สุดในฝรั่งเศสเลยนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ Bloody Week หรือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยคือสัปดาห์แห่งการนองเลือดนะครับก็ได้มีการนะครับสังหารหมู่ชาวปารีสจำนวนมากมายนะครับที่โดนกล่าวหาว่าเป็นฝั่งของปารีสคอมมิวนนะครับจนสุดท้ายเนี่ยนะครับรัฐบาลของฝั่งปารีสคอมมิวนก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปซึ่งระยะเวลาทั้งหมดของการก่อตั้งรัฐบาลปารีสคอมมิวนเนี่ยนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบสองวันเท่านั้นเองนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นเอามากๆเลยใช่ไหมครับแต่นี่แหละครับที่นักวิชาการนักเขียนนักประวัติศาสตร์ที่มีหัวนะครับทางฝั่งสังคมนิยมเนี่ยได้กล่าวว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับคือการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ครั้งแรกของยุโรปอย่างแท้จริงซึ่งจะเรียกว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จไหมเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านเลยว่ายังไงเนี่ยถึงจะเรียกว่าสำเร็จยึดปารีสได้สำเร็จหรือเปล่าหรือว่าต้องยึดทั้งฝรั่งเศสเลยต้องกำจัดรัฐบาลสาธารณรัฐไปด้วยก็อันนี้คือต่างคนต่างมุมมองได้เลยนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในยุโรปก็จริงแต่ว่าไม่ถือว่าเป็นการปฏิวัติที่สำเร็จเพราะว่ารัฐบาลหลักนะครับรัฐบาลสาธารณรัฐเนี่ยยังคงอยู่ ซึ่งถ้าจะมาวิเคราะห์กันเนี่ยว่าทำไมมันถึงไม่สำเร็จนะครับผมคิดว่ามันเป็นเพราะ สาม เหตุผลนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง เลย การที่อุดมการณ์ของคนในฝั่งของปารีสคอมมิวนเนี่ยนะครับมันมีอุดมการณ์ที่ไปในทางเดียวกันแหละแต่มันเนี่ยค่อนข้างจะสุดโต่งเกินไปนะครับผมกฎข้อบังคับแต่ละอย่างเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ถูกนำมาบังคับใช้จริงๆ ซึ่งเหตุผลนี้เนี่ยก็ไปสู่เหตุผลที่สองครับว่าด้วยความที่มันเนี่ยต่างคนต่างความคิดมากเกินไปใช่ไหมจึงไม่มีนะครับผู้นำที่เรียกได้ว่าจะตัดสินใจแนวทางในการบริหารประเทศนะครับทางเลือกต่างๆได้อย่างชัดเจน คือยกตัวอย่างเนี่ยอย่างสมมุติปฏิวัติรัสเซียเนี่ยอาจก็จะมีเลนินใช่ไหมครับที่เหมือนเป็นหัวหอกของการปฏิวัติแนวทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีอย่างชัดเจน ใช้หลักการ Communist Manifesto ของคาร์ล มาร์กซ์เนี่ยเป็นแนวทางในการปฏิวัตินะครับซึ่งอย่างเงี้ยมันจะเห็น direction ไงว่าการปฏิวัติปฏิรูปสังคมปฏิรูประบอบต่างๆเนี่ยมันควรจะเริ่มจากอะไรและไปทางไหนนะครับซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลที่สามการที่มันไร้ทิศไร้ทางเกินไปเนี่ยนะครับทำให้มันไร้แผนยุทธศาสตร์ที่ดีจึงกลายมาเป็นจุดจบของปารีสคอมมิวนในที่สุดนั่นเองครับผมก็นี่ก็เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆของผมนะครับถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยนะครับสงสัยตรงไหนเนี่ยว่าอ่ะศัพท์แบบสังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยมันคืออะไรยังสับสนอยู่เล็กน้อยอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับอะไรที่ผมพอจะรู้พอจะเคยเรียนตอนอยู่มหาลัยบ้างเนี่ยนะครับถ้าเกิดรู้ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะไปหามาให้นะวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม bye bye ครับสวัสดีครับ